ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องมีที่เกิดนะ มันมีที่เกิดมาก็ต้องมีที่ดับ อืมมันต้องมีที่เกิดมันมีแดนเกิดทั้งนั้นน่ะลองลองลองดูทีว่า ธรรมทั้งหลายมันเกิดเพราะเหตุนะเมื่อไรโยมเป็นทุกข์ มันเป็นทุกข์เพราะอะไรรู้ไหม เมื่อมันเมื่อมันเกิดขึ้นมาลอยๆอย่างนั้นเนี่ย เมื่อโยมเมื่อโยมเป็นสุขมันเกิดมาจากอะไรรู้ไหม นั่นธรรมมันเกิดเพราะเหตุอยู่แล้ว อืมมันเป็นมันเป็นแดนเกิดอืมมันเกิดจากเหตุทั้งหลายนั้นไม่ใช่มามันเกิดมาลอยๆมันเกิดมาเฉยๆอืมอย่างนั้นพระองค์จึง จ้ำจี้จ้ำชัยพวกเราซ้ำๆซักๆให้เราก็ไปเห็นตรงนั้น ตรงนั้นไม่ใช่ว่ามันเกิดมาลอยๆสิ่งทั้งปวงในโลกนี่นะ มันจะไม่มีอะไรปรากฏให้มนุษย์ทั้งหลายทุกข์ยากลำบากนะ แต่ว่าเราไม่รู้จักมัน